สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ฝีมือคุณประยุทธ์ทั้งนั้น เข้าใจกันตรงนี้ไหมครับคนไทย เราอาจจะอำลาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจากตำแหน่งนายก แต่เราไม่ได้อำลาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจากคนที่มีอำนาจมากสุดในประเทศไทย ฟันธงเลยครับ ไม่ใช่นายกเศรษฐาหรอก แต่เจ้านายประยุทธ์ เพราะเขาฝังรากไว้ลึกมากทุกกระทรวง เขาฝังรากไว้ Good morning ครับพี่น้องชาวไทย เมื่อวานนะครับก็เป็นวันสุดท้ายนะ ของการทำงาน ในฐานะ นายกรัฐมนตรีของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา เก้าปี เรามาย้อนประวัติศาสตร์กันหน่อยนะ เก้าปีที่แล้ว ท่านประยุทธ์ได้เป็น ทหารสูงสุด ประเทศไทยตอนนั้นก็มี การ ทะเลาะกัน ระหว่างฝ่าย แดงกับฝ่ายเหลือง มีเรื่อง ระหว่างคุณสุเทพ มีเรื่องระหว่างคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิ ถนนหนทางบ้านเมืองวุ่นวาย คนมานอนคนมันราชดำริ มีการเสียชีวิต ก่อนนั้น ด้วยการประท้วงหลายครั้ง ไม่เงียบสักที เดี๋ยวก็เสื้อเหลืองทีนึงเดี๋ยวก็เสื้อแดงทีนึง เดี๋ยวก็คุณสนธิเดี๋ยวก็คุณณัฐวุฒิเดี๋ยวก็คุณจตุพรเดี๋ยวก็คุณสุเทพ ประเทศก็วุ่นวาย คุณประยุทธ์จันทร์โอชาก็เลยได้นัด นักการเมืองหลายๆคน บวกกับพวกที่ทะเลาะกัน มาเจอ ที่ สโมสรตำรวจ บนวิภาวดีรังสิต มาเจอเพื่อ เจรจาว่ายุติยังไง แต่ในการที่พลิกล็อกมากถ้าฟังคุณจตุพรหรือฟังคุณสุเทพหรือฟังหลายๆคน ก็คือว่าเมื่อพวกเขา จะยุติได้แล้ว หรือหาวิธีที่จะยุติแล้ว ท่านประยุทธ์ก็ ทุบโต๊ะเลย ไม่ให้ยุติแล้ว ผมจะยุติเอง ในการที่ผมจะยึดอำนาจ เพราะเพียงอีกเดือนเดียวเนี่ยเดือนตุลาเนี่ยของปีนั้นน่ะ ถ้าคุณประยุทธ์ไม่ยึดอำนาจซะก่อนเนี่ย อำนาจของคนที่ชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะหมดไป ตามวาระ ของตำแหน่ง ฐานสูงสุด งั้นยึดซะก่อนเลย เพราะ ที่ได้ฟังมาจากทหาร หรือหลายคนในวงใน คุณประยุทธ์ ได้ตั้งแผน ที่จะปฏิวัติหรือยึดอำนาจเนี่ย ก่อนนั้นมาสามปีแล้วหาทุกวิถีทางให้คนไทย กัดกันโกรธกันทะเลาะกัน โดยที่ทหารหรือตำรวจไม่ทำหน้าที่เลยที่จะระงับสิ่งพวกนี้แต่ปล่อย ให้มีการตบตีกันเผาเมืองกันอย่างงู้นอย่างนี้ เพื่อให้คนไทยเนี่ย เบื่อหน่าย การเมือง เบื่อหน่ายนักการเมืองเบื่อหน่ายระบบ เพื่อสุดท้ายแล้ว กลุ่มเผด็จการก็จะได้มาครองอำนาจ แล้วก็มอบอำนาจกลับให้กับอำนาจเก่า กับอย่างที่เราเห็นกันเก้าปีที่ผ่านมา กลุ่มเจ้าสัว นี่คือประวัตินะครับ หลังจากนั้นคุณประยุทธ์จันทร์โอชา กับกลุ่มทหาร ก็ได้ยึดอำนาจ เอาผ้าดำ นะมาคลุม หัวนักการเมืองหลายคน เอาไปอยู่ในค่ายนู้นค่ายนี้ เพื่อจะสั่งสอนว่า อำนาจอยู่กับกูแล้วนะ อำนาจอยู่กับกูแล้วนั้นพวกมึงเจียมตัว แล้วคุณประยุทธ์ก็ได้เห็นการผิดพลาด ของการปฏิวัติ ก่อนนี้ ก็คือคืนอำนาจให้ประชาชนเร็วไป คราวนี้ก็เลยตัดสินใจเลย ไม่คืน ไม่ใช่ไม่คืนอย่างเดียวนะแต่จะหาทุกวิถีทาง ที่จะฝัง ราก ของระบบเก่า ฝังรากของเจ้าสัว ฝังราก ของการไม่พัฒนาประเทศชาติลงไปให้มันลึกอีก เพื่อว่าถึงปฏิวัติของคุณประยุทธ์ จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งตลอดไป แต่อย่างน้อยสิ่งที่เขาลงลากลงไปเนี่ยมันจะอยู่กับ ประเทศชาติไปอีกนาน อาทิ สิ่งที่เขาทำให้สวมีสิทธิ์มาเลือกนายกได้ เป็นไง สิ่งที่เขาทำ คือยึดอำนาจจากองค์กรอิสระหมด ให้มาเป็นองค์กรภายใต้การควบคุมของกลุ่มเขา แจกเงินจ่ายเงินให้กับสื่อ เพื่อให้สื่อเนี่ยติดหนี้รัฐบาล ไม่ต้องทำข่าวเยอะมาก ทำในสิ่งที่ควรจะทำตั้งแต่มีปฏิตั้งแต่มีการออกไป ประท้วงกันแล้ว ก็คือใช้อำนาจของทหารกับปืนอย่างเต็มที่เพื่อจะไประงับ กลุ่ม ที่เขาออกมาประท้วง แต่ถ้าทำอย่างนี้ตั้งแต่สมัยคุณสนธิ คุณสุเทพ คุณจตุพร คุณณัฐวุฒิ คือควบคุมกฎหมายตั้งแต่ตอนนั้น คุณประยุทธ์ก็จะไม่มีเกิด แต่พอทีตัวเองเนี่ย เอาตำรวจไปตีหัวเด็ก ใช้แก๊สน้ำตา ใช้น้ำ ระบบแรง คำถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่ใช้ก่อนนี้ล่ะ เพราะ กลุ่มของคุณอยากให้มีการปั่นป่วนใช่ไหมพวกคุณก็จะได้มาคุมอำนาจ มีผลงานดีไหม ก็น่าจะมี นะ บริหารเศรษฐกิจภายใต้โควิดได้ดีไหม อ่านี่ผมรับผมคนแฟร์ดีกว่าที่คิด นะช่วงโควิดประเทศไทยก็ยังมีกินมีอยู่ แต่ปัญหาใหญ่คือมันมีสิ่งพวกนี้ได้ เพราะมีหนี้ เพราะมีหนี้ หนี้ที่คุณประยุทธ์สร้างเอาไว้ให้กับประเทศชาติเนี่ย เหลนเราอ่ะยังคงจ่ายไม่หมดเลย เหลนเราคงยังจ่ายไม่หมดเลย ประเทศสงบไหมสงบ แต่สงบภายใต้ความกลัว กับภายใต้กระบอกปืน มีอะไรดีไหมแน่นอน สำหรับกลุ่มเจ้าสัวดีมาก เก้าปีของประยุทธ์ ท็อปห้าสิบของประเทศไทย รวยขึ้นเป็นร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูสิครับในตลาดหลักทรัพย์ ดูสิครับ ใครที่ขึ้นมารวย ดูสิครับ ว่าคนที่ขึ้นมารวยกันเนี่ยสนับสนุน พรรคหรือคุณประยุทธ์ทุกคนไหม รวยเอารวยเอา คนจน คุณประยุทธ์ทำได้ดีไหมดีสำหรับคนจนนะ แจกสามร้อยบาทแจกห้าร้อยบาท เที่ยวคนละครึ่งโอเคไม่เถียงเลยสิ่งพวกนี้ดีหมด แต่มันทำด้วยการที่ไม่มี long term planning เลย คือทำ ในสิ่งที่อะไรเพื่อให้ตัวเองอยู่อำนาจได้ แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยเป็นทาสของรัฐบาล แทนที่จะสร้างประเทศชาติให้มันดี สร้างแต่ขี้ข้าให้กับระบบราชการ ระบบเจ้าสัวต่อไป นี่คือผลงานเก้าปีของคุณประยุทธ์ ทำให้คนไทยรักกันมากขึ้นไหม ไม่ แต่ผลประโยชน์ผลที่ดีก็คืออะไรทำให้คนไทยชาขึ้น เก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเชื่องขึ้น เหมือนกับหมาที่โดนตี เหมือนกับหมาที่ โดนว่าโดนด่า เดี๋ยวนี้คนไทย กลายเป็นหมาเชื่องให้รัฐบาลไปแล้ว ไม่ออกมาประท้วงแล้ว ไม่อะไรแล้วเพราะอะไรเพราะเบื่อหน่าย เหมือนกับภรรยาที่โดนโดนผัวตบตี มันอยู่เพราะอยู่แล้ว ไม่มีลอจิกแล้วเพราะอะไรเพราะไม่รู้จะไปไหน เพราะเขาสร้างโอกาสให้กลุ่มเขา แต่เขาไม่ได้สร้างโอกาส ให้ประชาชนเลย ระบบการศึกษาในเมืองไทย เลวร้ายลงเยอะ ครูจะไม่มีกินกันแล้ว การโกงกินคุณประยุทธ์บอกว่า ดีขึ้น ก็แน่นอนเพราะมันจับได้ยากขึ้น เพราะองค์กรที่ควรจะจับ การทุจริต จะเป็นองค์กรภายใน จะเป็นสื่อ มันถูกซื้อไปหมดแล้ว แล้วจะมาจับอะไร แต่คนไทยที่มีตา ก็มองเห็น ว่าขนาดน้องชายของคุณประยุทธ์เองหลานเอง ก็ยังมีอะไรที่มันเหม็นตุ่ๆเลย ความผิดพลาด ที่คุณประยุทธ์มีให้กับประเทศชาติ ที่เราอาจจะต้องนั่งจ่ายหนี้ ไปเป็นอีกสิบสิบปีอาทิเหมือง ของออสเตรเลียที่มาสร้างในเมืองไทย ตอนนี้ก็ยังโดนฟ้องอยู่ รับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการผิดพลาดตรงนี้ใครจะรับผิดชอบ หลานคุณเหลนคุณ โอกาสที่เราได้พลาดไป เรื่องปรับปรุงเทคโนโลยี เอ ไอ สิ่งแวดล้อม ไม่รู้เรื่องเลย Standing ของประเทศไทย บนเวทีโลกลดลงไป นักลงทุนลดลงไป นี่คือผลงานของคุณประยุทธ์ แต่เขาก็จะพูดว่า ประเทศชาติไม่ได้เงียบเหรอไม่ได้สงบเหรอ คนไม่มีกินเหรอ สิทธิเสรีภาพ ไม่มีจริงเหรอ ถ้าไม่มีจริงเนี่ยแล้วทำไม เดี๋ยวนี้คุณไม่ต้องยืนขึ้นในโรงหนังก็ได้ ก็เพราะมันเป็นผลงานของพวกคุณไง ที่วันนี้ อันนี้ผมพูดจากใจจริงเลยนะ ผมไม่เคยเห็นรัฐบาลไหนเลย ที่ทำให้ระบบสถาบันกษัตริย์ เท่ากับรัฐบาลคุณประยุทธ์ ทุกรัฐบาลไม่มีใครหรอก เขากล้าแสดง หรือเขาออกมาแสดง หรือเขาออกมาไม่มีความพอใจกับระบบสถาบัน เท่ากับรัฐบาลคุณประยุทธ์อันนี้เราต้องรับ ก่อนรัฐบาลประยุทธ์ มีไหม ที่คนไม่ยืนขึ้นในโรงหนัง มีไหมที่คนล้อเลียนสถาบันขนาดนี้ มีไหม ที่คนไม่พอใจกับสถาบันขนาดนี้ด้วยเหตุผลเดียวเลย เพราะหลายๆคนเขาคิดว่าระบบสถาบันเป็นระบบที่สนับสนุน รัฐบาลประยุทธ์ แล้วรัฐบาลประยุทธ์ทำงานไม่ดีก็เลยไม่เข้าใจ ว่าสนับสนุนรัฐบาลห่วยอย่างนี้ทำไม เอาล่ะ คุณทอมพูดทำไมเนี่ย เขาก็อำลาแล้ว เขาจะกลับไปเลี้ยงหลานแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่คุณประยุทธ์พูดขึ้นมาในการแถลงข่าวเมื่อวานนะคนก็ถามว่า จะไปเที่ยวไหมจะไปนู่นไปนี่ไหม คำตอบคุณประยุทธ์คือว่าไม่ไป ไม่รู้จะไปไหน ไม่รู้จักการประเทศอื่นหรือที่อื่นดีพอที่จะไป ทำให้เห็นไงคำตอบเนี้ย ว่าคุณประยุทธ์เป็นคนที่แคบแค่ไหน แคบแค่ไหน ไม่คิดว่าจะเปิด สถานการณ์โลกให้ตัวเองเห็นเลยดูเลย นะเป็นนายกที่เป็นนายกประเทศไทยเก้าปี นะ เยี่ยมเยือนประเทศอื่นไม่ไปเลย เมื่อคุณมีความคิดหรือความรู้เพียงแค่นี้คุณก็ทำงานได้แค่นี้ แต่ ผมจะชมคุณประยุทธ์อย่าง อันนี้ชมนะนี่เป็นใจจริงเลย ให้คนใจรู้จักนิสัยคนนี้ เขาโง่ไหม ไม่โง่เลย ไม่โง่เลย ผมไม่เคยสักครั้งหนึ่งบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนโง่ นะ ไม่โง่ยังไง วันนี้ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาได้อำลาจากตำแหน่งนายกไปแล้ว แต่ บทบาทหรือผลงาน หรือสิ่งที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้ทิ้งเอาไว้เนี่ยมันต้องอยู่กับเราไปยี่สิบปี เพราะอะไร เราเห็นจากการห่วยแตก ของ รัฐบาลที่จะมาจากการเลือกตั้งคราวนี้ รัฐมนตรียังเลือกกันไม่ได้สสไม่ไปประชุมกันแล้วเพราะอะไร เพราะคุณประยุทธ์เขาได้ตั้งระบบเหมือนกับเกาหลีเหนือไว้ ไม่ต้องมีรัฐมนตรี ไม่ต้องมีนักการเมือง แต่มีข้าราชการ ที่ได้ถูก เลือกตั้ง จากระบบคุณประยุทธ์ มาดูแลประเทศแล้ว ทำไมรัฐมนตรี ของประเทศไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนที่รู้เรื่อง เพราะชัดเจนมากแล้ว แต่ละกระทรวง คนที่มีอำนาจมากที่สุดไม่ใช่รัฐมนตรีแล้ว จากระบอบประยุทธ์ แต่ข้าราชการ ปลัด รัฐมนตรีก็เป็นเพียงแต่ สิ่งประดับ สิ่งที่คนนั้นที่มาเป็นรัฐมนตรีก็ได้สายสะพายเท่คนยกมือไหว้ แต่บริหารของแต่ละกระทรวงเนี่ยชัดเจนมากแล้วจากระบอบ ประยุทธ์ ก็คือกลับไปอยู่ในภายใต้อำนาจของข้าราชการ ปลัด ที่คุณประยุทธ์ได้เลือกกับมือไปอยู่และไปฝังไว้ทุกกระทรวงเลย งั้นคุณประยุทธ์เนี่ยอาจจะลาออกจากตำแหน่งนายก แต่ไม่ได้ลาออกจากการบริหารประเทศชาติเลย ตำรวจทหาร ฝีมือคุณประยุทธ์ทั้งนั้น เข้าใจตรงนี้ไหมครับคนไทย เราอาจจะอำลาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจากตำแหน่งนายก แต่เราไม่ได้อำลาคุณประยุทธ์จันทร์โอชาจากคนที่มีอำนาจมากที่สุดในประเทศไทย ฟันธงเลยครับ ไม่ใช่นายกเศรษฐาหรอก แต่เจ้านายประยุทธ์ เพราะเขาฝังลากไว้ลึกมากทุกกระทรวง เขาฝังลากไว้ลึกมากกับเจ้าสัว ที่ให้สัมปทาน ที่ดูแล แล้ววันนี้เราไม่ควรจะเซ goodbye กับท่านประยุทธ์หรอก เพราะเขาไม่ได้ไปไหน เขายังอยู่กับเราครับ เขายังอยู่ในระบบศาลของเรา เขายังอยู่ในระบบ องค์กรอิสระของเรา เขายังอยู่ในระบบ กระทรวงทุกกระทรวง เขายังอยู่ในระบบตำรวจทุกตำรวจ ทหารทุกทหาร คุณประยุทธ์เคยพูดคำหนึ่ง ผมมีแพลนยี่สิบปีให้ประเทศชาติ จริงเลยครับ เขามีจริงเลย และเขาก็จะทำให้สิ่งนี้สำเร็จให้ได้ เพราะสิ่งที่เขาปลูกฝังเอาไว้เนี่ยตรงข้าราชการ ตรงองค์กรหลายๆองค์กรเนี่ย เราต้องอดทนไปอย่างน้อยอีกสิบเอ็ดปี เพราะอะไรเพราะรัฐบาลที่เราได้เลือกมาเป็นรัฐบาล ที่คุณประยุทธ์จันทร์โอชาได้เลือกมา อย่าเข้าใจผิดเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นวันนี้ในประเทศไทย ผู้กำกับของประเทศชาติ คือคนชื่อ ประยุทธ์จันทร์โอชา เขาไม่ได้หายไปไหนแล้วครับเขาอยู่กับเราเนี่ยแหละ เพราะสุดท้ายแล้วเราหักดิบไม่ได้ เราหักดิบจากยาเสพติดที่เรียกว่าเงินแจกไม่ได้ เราหักดิบจากยาเสพติด ที่เรียกว่าบารมีไม่ได้ พี่ชายผมอาจารย์ธเนศเครือโสภณเมื่อวานเราได้มานั่งคุยกัน พี่ตู่เขาบอกว่าทอมต้องเข้าใจ คนไทยยังมีกินอยู่ ท้องเต็ม สมองว่างได้ เข้าใจ นี่คือวิธีบริหารของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา นี่คือเก้าปี ของการบริหารคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วเราต้องให้เขาบริหารไปอีก อย่างต่ำสิบปี ทำอะไรก็ได้ ขอให้ท้องคนไทยเต็ม แล้วอย่าให้สมองเขาอิ่ม โดยที่ประเทศอื่นเนี่ย เขาจะให้สมองเต็มก่อน เพื่อให้ไปหา วิธีด้วยตัวเอง ให้ท้อง เต็ม แต่ไม่ใช่เมืองไทยครับ ไม่ให้มีอะไรเข้าไปในสมองเลยนอกจากรักชาติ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  รักนู่นรักนี่ ใครที่เป็นอย่างไอ้ทอมก็ช่างชาติ เยาวชนเลวหมด เสื้อส้มเลวหมดใครที่อยากมีความเปลี่ยนแปลงเลวหมด อยู่ดีกินดีแล้ว อย่ามาบ่นอีก นี่คือนโยบายของประยุทธ์จันทร์โอชา ท้องเต็มสมองว่าง บริหารประเทศชาติได้ ก็โอเคผมก็ได้ บ่นมาสัก ยี่สิบนาทีแล้วนะ ก็บอกว่าผมพูดความจริงนะ ไม่เห็นด้วยกับผมไม่เป็นไร เป็นสิทธิ์ของคุณ แล้วผมก็อยากให้คนไม่เห็นด้วยกันเยอะๆ เพราะการไม่เห็นด้วยเนี่ยนะคือการที่เราจะได้มี conversation กัน เมื่อวานผมพูดไปนะ ว่าเสียดาย โอกาส เก้า ปีของประเทศชาติ ที่อาจจะไม่ได้ลดลงแต่ก็อยู่นิ่ง และการอยู่นิ่งเนี่ยแหละสุดท้ายแล้วคือการลดลง ก็เรามาดูกันว่าคุณเศรษฐาเนี่ย กับรัฐบาลเนี้ย นะเมื่อ ต้องมาเป็น ทาส ของระบบประยุทธ์เนี่ย จะเป็นต่อไป หรือจะหาวิธี ฟรีตัวเองฟรีประเทศชาติ จากระบอบ ประยุทธ์จันทร์โอชา สวัสดีครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ